สวัสดีครับพบกับผมนะครับพี่วิโรจน์แห่ง VSM สามหกห้า นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้นะครับ สิ้นเดือนแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมแล้วนะครับ เดือน ห้า กำลังจะหมดไปนะครับใครได้เงินดงเงินเดือนออกกันแล้วก็ happy กันทั่วหน้านะครับ แล้วก็มาฟังสาระน่ารู้กับพี่วิโรจน์แห่ง VSM สามหกห้า อีกครั้งเช่นเคยนะครับ ตอกย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับช่องทางการรับชมรับฟังกันนะครับ ก็เป็น Channel YouTube นะครับ VSM สามหกห้า นะครับ Search ได้เลย แล้วก็ยังมี Channel ทาง Facebook Live ด้วยแล้วก็ยังมีแชท ไลน์ นะครับ ไลน์ Official ของเราก็จะเป็น ไลน์ แอดนะครับ Search หาได้เลย แอท วี เอส เอ็ม สามหกห้า นะครับอ่าถ้า search มาแล้วก็เจอก็ทักทายกันได้นะครับ หรือท่านใดอยากจะหาซอฟต์แวร์ หาราคาซอฟต์แวร์นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ วี เอส เอ็ม สามหกห้า ดอท คอม นะครับ ก็จะมีซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ ให้เลือกสรรกันเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกันนี้สอบถามราคากันในหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรื่องที่พี่วิโรจน์จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของสามสิ่งที่เจ้าของเว็บไซต์ต้องมีในการใช้ Cloudflare นะครับ แล้วก็ใช้งานแล้วจะได้อะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของความเร็วความปลอดภัยนะครับ เราเข้าเนื้อหากันเลยครับ ไปชมกันครับ นะครับสำหรับ Cloudflare นั้นอย่างที่เราทราบกันนะครับ เขาเป็นแพลตฟอร์มที่รวม security เอาไว้ข้างบนแพลตฟอร์มนั้นนะครับ ซึ่ง สามสิ่งนี้จะช่วยให้เจ้าของเว็บไซต์เนี่ยบริหารจัดการเว็บไซต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับคำว่าประสิทธิภาพมันก็จะรวมถึงความเร็วความปลอดภัยนะครับ หนึ่งครับสิ่งที่ได้ก็คือเรื่องของ ดี เอ็น เอส นะครับ เราจะตั้งค่า ดี เอ็น เอส ให้ชี้ไปยัง Cloudflare เนี่ยนะครับ เพื่อให้ Cloudflare เป็นการจัดเก็บ cache และป้องกัน DDoS Attack ได้นะครับ จากรูปนะครับมาดูกันเวลาเราเรียกใช้ตัว ดี เอ็น เอส นะครับ เราจะเห็นได้ว่า เวลาเราเรียกใช้เนี่ย ดับเบิลยู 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 ดอท วี เอส เอ็ม สามหกห้า ดอท คอม เนี่ยมันเป็นชื่อใช่ไหมครับ แต่การจะแปลงชื่อเป็น ไอ พี ของเซิร์ฟเวอร์เว็บเซิร์ฟเวอร์นั้นๆเนี่ย มันต้องใช้ตัว ดี เอ็น เอส Server ในการแปลงชื่อนะครับ ดี เอ็น เอส Server นะครับ อย่างที่บอกว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เก็บรวบรวมรายชื่อทั้งหมดนะครับว่าใครเรียกชื่อเว็บนี้ให้ไปที่ ไอ พี address ไหนนะครับ อ่า ซึ่งถามว่าเจ้า Service ดี เอ็น เอส Server เนี่ยจำเป็นไหมจำเป็นครับตราบใดที่เรายังเรียกชื่อ ดับเบิลยู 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 อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นชื่อไม่ได้เรียกด้วย ไอ พี นะครับ ตัว ดี เอ็น เอส Server จำเป็นต้องใช้หมด ทีนี้เวลาเราใช้นะครับ เจ้าพวกบอทการโจมตีต่างๆ เนี่ย เขาก็จะไปโจมตีตัว ดี เอ็น เอส นะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นอ่าเว็บ วี เอส เอ็ม สามห้า แล้วกัน User ปกติที่จะเข้าก็เรียกใช้ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เอส เอ็ม สามหกห้า ดอท คอม อ่าเซิร์ฟเอ่อ ดี เอ็น เอส Server ก็จะตอบกลับมาเป็น ไอ พี นี้ User ก็จะเข้าไปตาม ไอ พี นั้นนะครับ เพื่อให้ไปชมเว็บไซต์ได้ แต่ถ้าเจ้าบอทรวมกันไปถาม ดี เอ็น เอส Server ที่เดียวเลยนะครับ ถามไปเลยครับ เป็นพันเป็นหมื่น เจ้า ดี เอ็น เอส Server ตัวนี้ก็ทำงานหนัก ทำให้มันไม่สามารถทำงานต่อได้ หรืออาจจะค้างแฮงไปเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์พอมันไม่ตอบชื่อ มันก็เข้าเว็บไซต์ไม่ได้นะครับทำให้เว็บไซต์เราเนี่ยก็ใช้งานไม่ได้อีกเช่นกันนะครับ อาจจะต้องเข้าเป็น ไอ พี แทนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าย้าย ดี เอ็น เอส มาใช้บน Cloudflare แล้วเนี่ย Cloudflare ป้องกันในส่วนนี้ให้ครับ ก็คือจะป้องกันในเรื่องของการโจมตีที่เป็นลักษณะของ ดี เอ็น เอส Flood นะครับ ก็คือเรียกเข้ามาใช้พร้อมกันเยอะๆนะครับ พวกนี้ก็จะป้องกันได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามปุ๊บตอบปั๊บเนี่ยเร็วแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นการเว็บไซต์การใช้งานเว็บไซต์เราก็จะไม่สะดุดอีกต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Cloudflare ในฟังก์ชันของ ดี เอ็น เอส เนี่ยเขาแตกต่างกันในเรื่องของ อ่า redundancy นะครับ ก็คือการใช้งานที่ทำงานพร้อมๆกันหลายๆเซิร์ฟเวอร์นะครับ นั่นหมายถึงว่าเมื่อเราเอา ดี เอ็น เอส เราไปฝากไว้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำงานแค่ตัวเดียว มันทำงานพร้อมกันเนี่ยเป็นร้อยกว่าเซิร์ฟเวอร์ด้วยกันทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะไม่ทำงานหรือตอบช้าตอบเร็วเนี่ยน้อยมากนะครับ การทำงานมันแบ่งงานกันทำงานนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของอ่า ดี เอ็น เอส Attack อย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เรื่องของ Performance นะครับ ที่เชื่อถือได้นะครับ แล้วก็ทำในเรื่องของ ดี เอ็น เอส ให้ง่ายด้วย จะเห็นได้ว่าใน ดี เอ็น เอส เนี่ยมันก็จะเก็บค่าต่างๆนะครับ ว่าเว็บให้ชี้ไปที่ ไอ พี อะไร ถ้าเป็นอีเมลให้ชี้ไปที่ ไอ พี อะไรนะครับ หรือใช้งาน ซี ซี ที วี ก็ไปที่ ไอ พี อะไรนะครับ พวกเนี้ย ไอ ที Admin จะเข้าไป manage เนี่ย ถ้ามันเป็น command line ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยมันจะยากนะครับ ซึ่ง Cloudflare เองเขาก็มีหน้า management ให้ ซึ่งไม่ยากครับ มีคำสั่งนะครับ แล้วก็มีชุดคำสั่งให้เลือกใช้งานได้อย่างง่ายดายนะ พร้อมกับมี manual คู่มือให้ด้วยนะครับว่าการใส่ค่าต่างๆเนี่ยคืออะไรนะครับ เอส โอ เอ A record ที เอ็กซ์ ที record นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ record นะครับ พวกเนี้ยนะครับถ้าไม่ใช่ ไอ ที admin เนี่ยก็จะมึนนะครับ ก็ Cloudflare ก็ช่วยในส่วนนี้ได้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ไปดูกันต่อครับ อ่านะครับ ก็ในเรื่องถัดมานะครับ เนื่องนอกจากเรามีอ่า ดี เอ็น เอส ให้ใช้แล้ว Cloudflare เองก็ยังมีในเรื่องของ เอส เอส แอล ให้ด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าผู้ประกอบการที่มีเว็บไซต์นะครับ ปัจจุบันเนี้ยอาจจะมี เอส เอส แอล เป็นของตัวเอง นั่นหมายถึงว่าก็ชำระค่าบริการเป็นรายปีเป็นชื่อของตัวเองนะครับ หรือจะใช้แชร์ Certificate กันก็ได้ ในส่วนนี้ Cloudflare เองก็มีการแชร์ Certificate ให้ด้วยเหมือนกันทาง User ไม่ต้องซื้อนะครับ ซึ่ง Cloudflare เองก็มีเป็น issue Certificate ออกให้นะครับ เอาไปติดตั้งบนเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียกใช้งานระหว่างผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์เราเนี่ย มันจะเป็นการเข้ารหัสตลอดช่วงนะครับ ก็คือตั้งแต่เว็บผู้ใช้งานจนถึงเว็บเซิร์ฟเวอร์เลยเลยนะครับ เป็นการเข้ารหัส ใครที่ tap เอาข้อมูลตรงกลางไปเนี่ย เขาไม่สามารถเห็นข้อมูล ข้อมูลพวกบัตรเครดิต ข้อมูลพวกเลขบัตรประชาชนอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเป็น เอช ที ที พี เอส เมื่อไหร่เนี่ย มันจะเป็นการเข้ารหัส การขโมยข้อมูลไปก็กว่าจะถอดรหัสออกก็ต้องมีนานนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมีตอนนี้ก็เลยเป็นมาตรฐานในการเข้าใช้งานเว็บไซต์นะครับ ว่าจำเป็นจะต้องใช้ เอช ที ที พี เอส ด้วยนะครับ อันนี้ก็มีให้ใช้แบบฟรีๆเลยบน Cloudflare นะครับ ไปดูกันต่อครับ อ่า เรามีคำอธิบายสั้นๆนะครับ เผื่อใครยังนึกภาพของ เอส เอส แอล ไม่ออกนะครับ เราไปชมคลิปเพื่ออธิบายนะครับ สักนิดหนึ่งนะ ไปชมกันครับ
If you visited a website and this warning appeared, would you continue shopping for that super deluxe veggie pulverizing blender? Probably not. And you wouldn't be the only one. eighty-two percent of your peers would also hit the close button. Consumers are demanding more protection for brands due to recent high-profile hacks and data breaches. But how do you protect your customers and gain their trust? With something called an S S L certificate. S S L means that when you visit a site, an encrypted link is created between the web server and your browser. Think of it like this. Say you've deposited cash into an A T M. While the cash is in transit to your bank, robbers intercept the van. With S S L, the route between the A T M and the bank is completely secure, making sure hackers can't get access to your data. In the past, you only needed S S L if your business accepted credit cards or other sensitive details. Google Chrome now alerts visitors that your site is not secure if you accept any information at all, even an email address. And if that isn't enough, having S S L is a factor in Google's search ranking algorithm. Worried that your business isn't protected? Check to see if your site's U R L begins with H T T P or H T T P S. The S means you're secure. And it's simple to add S S L to your site. You can purchase various types of certificates via your domain provider or a company like Let's Encrypt. At HubSpot, we think security shouldn't be a luxury. It's good for customers and good for growth. That's why a standard S S L certificate is free for all Marketing Hub customers. Visit HubSpot dot com to start protecting your customer relationships.
อ่านะครับ ก็ขอขอบคุณคลิปจาก HubSpot dot com ด้วยนะครับ ก็ในคลิปเองนะครับ เขาบอกแล้วครับว่าถ้าเป็น เอช ที ที พี เท่ากับไม่ secure แต่ถ้าเป็น เอช ที ที พี เอส เมื่อไหร่ เราจะถือว่าเป็นการ secure นั่นเอง เพราะฉะนั้นดูง่ายๆนะครับ ถ้าเว็บไซต์ไหนที่ไม่ปลอดภัยนะครับ มันก็จะไม่มี S นะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ Google Chrome เองก็บังคับหมดแล้ว ถ้าจะใช้งานผ่าน Google Chrome นะครับ ต้องมี เอช ที ที พี เอส ทั้งหมด มิฉะนั้นเนี่ย เขาจะถือว่าเว็บไซต์เราเนี่ยไม่มีความปลอดภัย และก็แจ้งเตือนก่อนที่จะเข้าเว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัยนั้นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมาตรฐานหนึ่งนะครับ ในเรื่องถัดมานะครับ หัวข้อที่สามนั่นก็คือมีในเรื่องของ Web App Firewall นะครับ หรือ WAF ที่เราเรียกกันสั้นๆนะครับ ถามว่า WAF คืออะไร เรามี Firewall ปกติที่ใช้งานกับหน่วยงานอ่าหน่วยงานของเราอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ว่าเจ้า Firewall ปกติเนี่ยมันมันแค่เลือกแค่เป็นคนดีแพ็กเกจดี หรือแพ็กเกจที่ไม่ดีเข้าองค์กร แต่เว็บไซต์อะครับ กรณีที่เป็นเว็บไซต์เนี่ยเราก็ต้องดูอีกว่าโค้ดที่ส่งมาเนี่ยมันเป็นโค้ดที่มันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย ซึ่งโค้ดต่างๆที่มันมีทั้งดีและไม่ดีเนี่ย ถ้าไม่ดีเนี่ยจะเป็นในเรื่องของอ่า cross site scripting นะครับ ซึ่ง Web App Firewall เนี่ยสามารถป้องกันได้ สี่ รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือ cross site forgery นะครับ ในเรื่องของ file inclusion นะครับ ในเรื่องของ cross site scripting นะครับ การแทรกโค้ดนะครับที่มันทำอันตรายกับเว็บเซิร์ฟเวอร์เรานั่นเองนะครับ และก็ยังมีในเรื่องของ เอส คิว แอล injection เอส คิว แอล injection นี่ก็น่ากลัวนะครับ ปกติแล้วนัก developer นะครับ เวลาจะพิมพ์ติดต่อกับฐานข้อมูลเนี่ย ก็จะต้องใช้ชุดคำสั่งของ เอส คิว แอล ทีนี้กรณีที่ เอส คิว แอล ของคุณไม่ได้ติดตั้ง Web App Firewall เนี่ย จากข้างนอกนะครับ ก็คือพวกแฮกเกอร์เนี่ยสามารถเข้ามาเจาะ Database ได้ตรงๆ แต่ถ้าเรามี Web App Firewall แล้วเนี่ย เรายังเลือกใครที่จะมาติดต่อกับฐานข้อมูลเราได้ และยังเลือกได้อีกว่าชุดคำสั่งที่เข้ามาเนี่ย อันไหนที่ปลอดภัยและไม่ปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ แต่ถามว่าสำคัญไหมสำคัญมากในเรื่องของเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ใครที่บริหารเว็บเซิร์ฟเวอร์อยู่จำเป็นจะต้องมี ซึ่ง Web App Firewall นี้ก็มีให้บริการอีกเช่นกันในอ่า Cloudflare นะครับอ่านะครับ ก็เรื่องของการป้องกันนะครับ ในเรื่องเว็บไซต์นะครับ ก็ขาดไม่ได้เรื่องของ Web App Firewall นะครับ มาดูในเรื่องของ Web App Firewall กันบ้างนะครับ เวลาการเรียกใช้งานนะครับ จากรูปนะครับก็ตรงกลางจะเป็นแพลตฟอร์มของ Web App Firewall ของ Cloudflare เขานะครับ ซึ่งการเรียกใช้งานเนี่ยก็จะมีทั้ง Cloudflare Dashboard นะครับ เรื่อง Transform เอ พี ไอ ที่จะ Connect เข้ามาใช้งาน Web App Firewall นะครับ แล้วในตรงกลางเนี่ยในระบบเนี่ยยังมีเรื่องของ Machine Learning ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเป็น Signature Signature Base นะครับอ่า Signature Base ที่จะรวบรวมอ่าพวกกลุ่มคำสั่งที่มันประสงค์ไม่ประสงค์ร้ายกับเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ Intelligent เอ ไอ Scale นะครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์แพ็กเกจนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า เอ ไอ ก็เข้ามาแล้วด้วยนะครับใน Cloudflare นั่นเองนะครับ ซึ่ง User เองเนี่ยเวลาเราเรียกใช้งานทางด้านซ้ายนะครับ เรียกใช้งาน Request เข้ามาก็จะใช้งานประสิทธิภาพของ Web App Firewall ตัวนี้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของอ่าถ้าเป็นแพ็กเกจดีเนี่ยก็คือเข้าเว็บ ตามปกติเข้าเว็บเซิร์ฟเวอร์ตามปกติได้เลย จะเป็นที่ on premise หรือเป็น multi cloud นะครับ เป็นพวก hybrid cloud ต่างๆนะครับ พวกเอ่อ Amazon นะครับ Azure หรือว่าเป็น Google นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งาน Web App Firewall ของ Cloudflare ได้หมดนะครับ ซึ่งข้อดีอีกตัวหนึ่งก็คือสามารถต่อ log นะครับ log เนี่ยเราสามารถนำไปต่อกับระบบ SIEM นะครับ หรือ SIEM นะครับ พวก Splunk นะครับ เข้าไปวิเคราะห์นะครับว่าอ่าคำสั่งที่เข้ามาเนี่ยมันมีช่องโหว่ตรงไหนบ้างนะครับ กับระบบของเรานะครับคำสั่งที่เข้ามามันโจมตีได้ไหม แล้วเข้ามาเป็น ไอ พี จากประเทศอะไรนะครับ เราสามารถกรองนะครับเลือกได้นะครับว่าต้องการให้ ไอ พี จากประเทศไทยเท่านั้นที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถกำหนดได้แล้วก็วิเคราะห์ได้อีกด้วยนะครับ เพื่อไปต่อยอดทางธุรกิจต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกโมดูลหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Web App Firewall อันนี้ต้องมีนะครับ อันนี้แนะนำเลย สำหรับท่านใดที่อยากจะลองใช้ service ตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อกับ วี เอส เอ็ม สามหกห้า กันได้นะครับ ที่ ไลน์ at วี เอส เอ็ม สามหกห้า ทักกันมาได้เลยนะครับอ่านะครับ ก็เป็นคำถามอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้ว Cloudflare เนี่ยจะทำให้เว็บเราเร็วขึ้นได้อย่างไรนะครับ ก็คืออย่างที่บอกครับ Cloudflare เราที่รู้ๆกันอยู่นะว่าเขามี POP อยู่ทั่วโลกก็คือมี caching นะครับ มี CDN เนี่ยอยู่ทั่วโลกเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย network ของเขาเนี่ยวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ที บี พี เอส นะครับ ซึ่งมหาศาลมาก network ของประเทศไทยนี่จิ๊บจิ๊บไปเลยสำหรับ Cloudflare เองนะครับ นั่นหมายถึงว่ารองรับการโจมตีเนี่ยได้มากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ที บี พี เอส เลยทีเดียวนะครับสำหรับประเทศไทยเองก็มีหลาย provider ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Justel ดี แท็ก ที โอ ที เอ ไอ เอส True ซี เอส หนึ่งศูนย์สี่ หรือว่า แคท หรือ เอ็น ที นั่นเองนะครับ พวกนี้ก็มี POP ไปตั้งอยู่ที่ Data Center นะครับ ท่านใดใช้อินเทอร์เน็ตของค่ายไหนนะครับ ก็มี caching ของเว็บไซต์นั้นๆ ประจำอยู่ที่ hosting ของ Data Center นั้นให้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าเว็บไซต์เร็วแน่นอนนะครับ อืม ไปดูต่อนะครับในเรื่องของการทำให้เว็บไซต์ของเรานั้นเร็วได้อย่างไรนะครับ ก็คือ Cloudflare ก็มีตัวช่วยในเรื่องของการบีบอัดไฟล์ แน่นอนนะครับว่าเวลาเราทำเว็บเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ย ไฟล์รูปไฟล์ภาพอะไรของเราเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ แต่ Cloudflare เองเขาก็มีเทคโนโลยีการบีบอัดแล้วไปเก็บไว้ใน caching ของเขานะครับทำให้ผู้เรียกใช้งานเนี่ยเขาไม่ต้องมาแล้วเรียกเอาจากเว็บไซต์เราแล้วนะครับ ไปเอา caching ที่ใกล้ที่สุดของ Cloudflare นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีการบีบอัดข้อมูลของเขาเนี่ยมันรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็จะทำให้การใช้งานเนี่ยเทียบเป็น millisec เนี่ยลดไปได้เยอะเลยนะครับ ถัดมานะครับก็คือช่วยในเรื่องของการ caching นะครับ Cloudflare เองมีฟีเจอร์การ cache ที่ช่วยให้การเรียกข้อมูลที่ซ้ำซ้อนเนี่ยครับจากเว็บไซต์เนี่ยโหลดได้อย่างรวดเร็ว อย่างที่บอกทำ caching ไว้มันก็เหมือนสำเนาเก็บไว้ที่ Cloudflare นะครับ เวลาเรียกใช้ก็จะเก็บใช้งานรวดเร็ว มีการปรับแต่ง ดี เอ็น เอส ได้นะครับ ซึ่ง ดี เอ็น เอส เนี่ยของ Cloudflare เองก็ถือว่าเป็นเร็วอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ ก็ถ้ารู้จักกันในเรื่องของ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ที่ Google เองก็เป็นผู้ใช้งานด้วยนะครับ อันนี้ก็มั่นใจได้นะครับ Cloudflare เองมี ดี เอ็น เอส ที่รวดเร็ว ป้องอันดับที่ห้านะครับ การป้องกัน DDoS นะครับ Cloudflare เองก็มีในเรื่องของการป้องกัน DDoS ให้อยู่แล้วสำหรับเว็บไซต์ที่เปิดขึ้นมาแล้ว ยังไม่รู้ว่าเราจะโดนโจมตีเมื่อไหร่ อันนี้แนะนำเลยว่าให้ย้าย ดี เอ็น เอส มาอยู่ที่ Cloudflare นะครับ ป้องกัน ดี เอ็น เอส ป้องกัน Web App Firewall ได้ แล้วก็ยังป้องกันในเรื่องของ DDoS ด้วยนะครับ ซึ่ง Cloudflare เองดีตรงที่ DDoS ไม่ได้จำกัดนะครับ ไม่ได้จำกัดข้อมูลที่โจมตีเข้ามา หรือว่า traffic ที่โจมตีเข้ามานะครับ จะเห็นว่าหลาย ๆ เจ้าเนี่ย เวลาเขานับการโจมตีเนี่ย เขานับเป็นขนาดของการโจมตี สมมุติว่า สิบ เทอัดเข้ามาที่เว็บไซต์เราเนี่ย เขาก็คิดราคาที่ สิบ เทนะครับ เทราไบต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยครับว่าเขาจะโจมตีเดือนนี้เท่าไหร่กี่บาท กี่บาท กี่บาทนะครับ อยู่ดีวันหนึ่งคุณอาจจะโดนชาร์จและ ห้าสิบ เหรียญ ร้อยเหรียญ พันเหรียญนะครับ อันเนี้ย Cloudflare เองไม่ได้คิดในส่วนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบมาลองใช้งานกันนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับที่ วี เอส เอ็ม สามหกห้า นะครับ ซึ่ง Cloudflare เองก็จะช่วยในเรื่องของป้องกัน DDoS นี้ให้ด้วยนะครับนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Cloudflare จะช่วยให้เว็บไซต์คุณเร็วขึ้นได้อย่างไร แล้วก็ให้มีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน เรามาถึงช่วงคำถามกันแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่เป็น เอฟ ซี เรานะครับ ก็พิมพ์คำตอบมาในแชทได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ยังฟังไลฟ์สดอยู่นะครับ ส่วนสำหรับท่านใดที่ไม่ได้ฟังไลฟ์สดก็ลองคิดในใจตามไปแล้วกัน อันนี้เป็นคำถามลองภูมิเล็กๆน้อยๆของเราในเรื่องนั้นๆนะครับ ไปดูข้อแรกกันครับ Cloudflare รองรับการโจมตีที่ขนาดเท่าไหร่ อ่า ถ้าใครฟังเมื่อสักครู่นี้ก็อาจจะรู้คำตอบอยู่แล้วนะครับ ข้อแรก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ที บี นะครับ ข้อสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ที บี นะครับ ข้อสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ที บี ข้อสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ที บี นะครับ ซึ่งคำตอบนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ที บี นั่นเองนะครับ อย่างที่บอกครับ Cloudflare เองรองรับได้ถึง หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าสอง ที บี พี เอส นะครับ แล้วก็ยังมีโหนดที่วางอยู่เนี่ยทั่วโลกเลยนะครับผม ไปดูคำถามข้อถัดไปนะครับ WAF นะครับหรือ Web App Firewall นะครับ ช่วยป้องกันการโจมตีชนิดใดบ้างนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ Cross Site Scripting นะครับ ข้อสอง File Inclusion นะครับ ข้อสาม เอส คิว แอล Injection ครับ ข้อสี่ถูกทุกข้อนะครับอ่าไปดูคำเฉลยกันครับ ตอบถูกทุกข้อนะครับ ก็คือจากรูปนะครับ ป้องกันทุกตัวเลยที่เป็น cross site scripting file inclusion นะครับ เอส คิว แอล injection นะครับ cross site scripting นะครับ พวกนี้เป็นการโจมตีที่เป็นลักษณะของ coding นะครับ เรามี Web App Firewall เพื่อป้องกันในเรื่องของ coding นั่นเองนะครับ ไปดูข้อสุดท้ายกันครับ เอส เอส แอล เป็นการเชื่อมต่อที่มีความปลอดภัยมากกว่า เอช ที ที พี เพื่ออะไรนะครับหนึ่งครับการเข้ารหัสข้อมูลนะครับ ข้อสอง การใช้งาน Firewall ข้อสาม การใช้งาน ดี เอ็น เอส ข้อสี่ครับการใช้งาน Proxy Server นะครับอ่า เอส เอส แอล เชื่อมต่อความปลอดภัยนะครับ เอช ที ที พี เพื่ออะไร อย่างที่บอก เอช ที ที พี ก็คือไม่ได้เข้ารหัสนะครับ แต่ถ้าเป็น เอช ที ที พี เอส คือการเข้ารหัส ไปดูคำเฉลยครับ ก็คือเป็นเรื่องของการเข้ารหัสข้อมูลนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกครับว่าเวลาเราเข้าเว็บไซต์ไปแล้วเนี่ย เราจะดูได้ไงว่ามี H เอ่อ เอส เอส แอล นะครับ ก็คือคลิกที่รูปกุญแจนะครับ หรือดูที่ เอช ที ที พี เอส หรือไม่ S นั่นเอง ถ้า P เอช ที ที พี เฉยๆก็ไม่ได้สีเขียวนะครับ เป็นไม่ไม่มีการเข้ารหัส เราพิมพ์อะไรข้อมูลอะไรลงไปในเว็บไซต์นั้นเนี่ย เก็บข้อมูลได้หมดทุกอย่างนะครับ ข้อมูลบัตรเครดิตพิมพ์อะไรไปก็แล้วแต่เก็บได้หมดเลยนะครับ แล้วเป็น clear text เหมือนเราพิมพ์ Word นะครับ แล้วเราเอากระดาษเอกสารเนี่ยไปให้กับแฮกเกอร์ดูนั่นแหละครับ ถ้าเป็น เอช ที ที พี เอส ครับ มันเปิดดูไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเข้ารหัส และเรายังสามารถดูได้อีกนะครับว่าใครเป็นผู้ออก Certificate นี้ที่รูปแม่กุญแจนะครับ เราสามารถเข้าไปตรวจสอบเองได้เลยเวลาเข้าไปแล้วไปดู View Certificate นะครับ ก็จะบอกเลยครับว่าเออออกโดยใครออกเมื่อไหร่หมดอายุเมื่อไหร่นะครับ ก็ตรวจสอบตัวเอ่อ เอส เอส แอล ตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสาระในเรื่อง Cloudflare นะครับ ในสัปดาห์หน้าพุธหน้านะครับ จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันอีกทีหนึ่งท่านไหนที่อยากฟังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นก็ฝากรายการอีกไว้อีกสักครั้งนะครับ รายการ วี เอส เอ็ม สองห้า ก็ยังมีอีกหลายช่องทางนะครับ ในช่อง TikTok ก็จะมีเรื่องไอต้าไอทีขอแกะกล่องนะครับ แล้วก็ยังมี ทาง Channel Facebook นะครับ วี เอส เอ็ม สามหกห้า นะครับ แล้วก็ YouTube วี เอส เอ็ม สามหกห้า เช่นกัน แล้วก็เว็บไซต์นะครับ วี เอส เอ็ม สามหกห้า ดอท คอม นะครับ ก็เข้ามาได้เลยตรวจดูซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับพร้อมกันนี้ถ้าเกิดอยากจะสอบถามนะครับ หรือพูดคุยนะครับ ก็เรามา ไลน์ แชทนะครับ ที่ ไลน์ แอท วี เอส เอ็ม สามหกห้า นะครับ อันนี้ทักทายกันมาได้เลย พี่วิโรจน์รออยู่นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเป็นเรื่องอะไรนั้นเรามาติดตามชมกันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ พี่วิโรจน์ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ